บาลลครลิกสารยินดีต้อนรับผู้แทนจากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมและผู้แทนจาก United Nations Capital d e v l l o p m e n t Fund ในการปรึกษาหารือการกำหนดรายละเอียดของเขตการเงินงานโครงการและสำรวจข้อมูลภาพสนามโครงการ EU a s e a n Smart Green Asian Cities ในวันนี้เพื่อส,ส่งเสริมความยั่งยืนด้านการจัดก,การสิ่งแวดล้อมเมืองภายใต้แนวคิด เมืองอาเซียนสีเขียวอัจฉริยะหรือ Green Smart City ด้วยการพัฒนาศักยาภาพและจัดการหาแหล่งทุนเพื่อร่วมลงทุนในการขับเคลื่อนกิจกรรมโดยเทศบาลนครพิษณุโลกได้นำเสนอโครงการการบริหารจัดการคุณภาพอากาศดังนั้นกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมจึงได้กำหนดให้มีการเข้าร่วมปรึกษาหารือเพื่อกำหนดรายละเอียด ขอบเขตการญเนินงานโครงการและสำรวจข้อมูลภาพสนามร่วมกับผู้แทนจาก United Nations Capital Development Fund ที่เป็นฝ่ายเลขาโู้การโครงการโดยได้กำหนดเข้าร่วมปรึกษาหารือกับเทศบาลนาคลพรานนาคพริษณุโลกเทศบาลนครพิษณุโลกได้นำเสนอโครงการการจัดการคุณภาพอากาศในเขตเทศบาลเป็นผู้รรมรทำและมีทีมภาพ อีกทั้งได้รับความร่วมมือจากบริษัทโทรนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านระบบดิจิตัลสื่อสารโมนาคมอัจฉริยะและร่วมกับมหาวิทยาลัยพลังงานทดแทนเทศบาบนครศึกษาสาโลว์่ใช่ฝังเป็นอย่างยิ่งว่าจากการศึกษาหารือการตําหนกัก Our colleagues from the UK. yes uh, a good morning to honorable mayor and uh, the mayors and all uh, the team my name is Mike Hongau uh, I'm an investment officer the Uh, and we work together with get in this program, especially on the... Uh, the very warm welcome and the hospitality uh, shown by the municipality of pizanuluk and the city of pizanuluk. and i've been here many times and um, I, I do really enjoy the city and the wonderful opportunities it offers, not only for tourism but for culture as well. Two years ago, pre COVID. And it went on to where we had a, a, a very big meeting which was um, organized by DEPQ and the government of Thailand, and thank you once again for that in Bangkok, where we met with the cities and Pit Sadaluk presented this very, very interesting concept around PM2.5. <coughs> I would like to stress. PM 2.5 is a SDG indicator. It's a goal. A wonderful starting point where experiences and knowledge can be shared across. Well, so with that, um, once again, thank you for the presentation. I I'm going back to that. So this really an ASEAN Thailand solution. Finances and around the way We're going to go ahead. We're going to bearing the results we get from the analysis that we doing. So thank you very much and if I may the floor, I'm going to be to the uh, So I see one, I was just checking in terms of I know that uh, some of the colleagues in the room are aware of what is called Green ASEAN Project is about learning in the ASEAN region. As you know we have a program that is running in eight การพัฒนาเริ่มต้นเพราะว่าอยู่ๆเราจะไปยัดเอกชนให้มารับมือเลยมันเป็นมีการขงุเพราะน้นตัวตั้งต้นเนี่ยของมหาลัยสามารถที่จะพัฒนาเทคโนโลยีต้นแบบข้นมาแล้วก็จับมือถ่ายลงไปให้กับเอกชนเพราะมหาลัยเองก็ไม่ได้มีหน้าที่ไปเ้าถายมือนกัน แต่มหาลัยมีหน้าที่ในการพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อเสิร์มให้กับเอกชนไปพัฒนาต่อแล,แล้วเอกชนก็จะส่งผลแตผลกลับมาในทาการแบ่งหน้าที่กสัน3ป้าที่นะครับเพื่อที่จะบอกว่าผู้ใช้ประโยชน์ในพื้นที่เนียได้รับประโยชน์คุ้มค่าจริงป่ะผลกระทบของมันที่เราลงทุนไปมันคุ้มค่าไหมการตรวจวัดของสุขภาพของจำนวนประชากรไม่ว่าการจะส่งอินโฟเมชันไปให้ประชาชนในการดูแลตัวเอง การออกนโยบายในการที่จะไปช่วยเสริมเขาให้เขาแข่งแรงอันนี้เป็นหน้าที่ของสารพาร์ตี้นีครับอะค์รครับการจัดการสินและล้อเมืองขาเราเราไม่สามารถที่จะทำได้เองโดยลำพังนะคะไม่ไม่ได้เป็นหน้าที่ของรัฐบาลการหรือคนส่งเสริมคุณภาพสนและล้อเพียงอย่างเดียวนะคะไม่ได้เป็นหน้าที่ของท้องถิ่นอย่างเดียวที่ต้องจัดการแต่มันเป็นภารกิจที่ทุกคนต้องทำาร่วมกัน เพราะนั้นในแนวทางเรื่องของการส่งเสริมการจัดการสิ่งแวดล้อมบมของประเทศไทยค่ะเรานี้แนวทางในเรื่องของการสร้างการมีส่วนร่วมของภาคเครือข่ายที่เครือข่ายต้องมาร่วมกันหมดเพราะทุกคนเป็นโพ a k e h o l d e r ในการหมดนะคะสิ่งแวดล้อมจะดีจะเรยจะอย่างไรเนี่ยทุกคนรับผลกระทุกเหมือนกันหมดนะคะเพราะฉะนั้นภารกิจของนะคะก็คือเราต้องมีหน้าที่ที่จะส่งเสริมให้ทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องของการจัดการสิ่งแวดล้อมเมือง ไม่ใช่ปล่อย็นเรื่องของรัฐบาลกลางหรือปล่อย็นเรื่องของใครคนใดคนหนึ่งคุณภาพอากาศที่ได้นั้นคือผลป,ประโยชน์ของคนทั้งจังหวัดผลประโยชน์ของคนที่อยู่ในเขตนี้นะคะแล้วก็จะเป็นโครงการที่ทําให้พี่น้องประชาชนได้การันึงว่าทุกฝ่ายต้องร่วมกันทํกางานอันนี้คือเป้าหมาย ศักยภาพของตัวเองเหมือนกันว่าเราสามารถทําอะไรได้บ้างพูดตรงไหนได้บ้างข้อจํากัดในการพูดก็มีเพราะเราผิดเองก็พูดไปทําในเรื่องราวของสร่งๆที่มาอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนอยู่ก็มีนะคะเราไม่มีเงินสาหรับที่จะเอามาทําเป็นเรื่องราวของสมัยก่อนนี้มีกองทุนสิ่งวแวดล้อมเอามาให้ฟรีตกลง,งเจอคุณผู้ชม้าสิ่งวแวดล้อมสอเนี่ยนะเอาไมา่ทาสิ่งวแวดล้อมฟรี เดี๋ยวนี้ก็ตัดออกไปก็ไม่ได้ตรงนี้ ศึกษาความเป็นไปได้ EU บอกว่าอันน mm ี hmm. like, ้เดี okay. <Okay. S 1> yeah. okay. ๋ยวจะมาช่วยแล้วก็จะมีเงินมาช่วยสนับสนุนอีกอย่างหนึ่งแต่ก็ไม่ใช่เงินลงทุนในโครงการนะคะก็เป็นเรื่องของความร่วมมือต่างๆมากกว่าอันนี้เราก็อยากจะให้ความชัดเจนว่าในส่วนของท้องถิ่นเรามีคําตอบให้ว่าเราพูดได้เท่าไหร่เราทําอะไรได้บหางในพวกนี้แต่ในส่วนของที่ EU บอกว่าโอเคถ้าเราจะทำในโครงการนี้ ีแหล่งเงินทุนมาให้มันมีเงินทุนลักษณะให้บุครีมีมากไหมหรือเป็นเงินทุนแหล่งเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำหรืออะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีความชัดเจนในการที่จะขับเคลื่อนโครงการแต่ในส่วนเทศบาลพอชัดเจนนะเดี๋ยวเขาตอบได้เลยว่าเขาสามารถกู้ได้เท่าไหร่และเขาสามารถมีฐานะการเงินได้หน่อยกนรบริหารโครงการ part is in terms of the grants components that we are talking about is it's not that we don't have a grant to give to the city to do the project once we come up with a study that says what is required and how much and where it is. Now for us if i if I just give a very very small example